และแล้วท่านผู้ชมทุกท่านในตอนนี้ตำนานพวกเราได้กลับมาแล้วกับพี่ Johnny Somali โดนตำรวจรวบอีกครั้ง หลังจากที่เพิ่งออกจากคุกญี่ปุ่นไปได้ไม่นาน คดีเก่ายังไม่ทันจะหาย พี่เล่นสร้างเรื่องเพิ่มอีกแล้วหรอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนฟังกันเองครับ Johnny Somali ตำนานสตรีมเมอร์สุดเกรียนที่ชอบเรียกบาท้ายกับตัวเองได้กลับมาโลดแล่นบนโลกเต็มอีกครั้ง หลังจากที่พี่แกได้ไปสร้างเรื่องอื้อฉาวเอาไว้ในประเทศญี่ปุ่น จนโดนรวบคาไลฟ์และถูกจับคุกไปสักพักหนึ่งเลยนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังโดนไล่ออกจากประเทศอีกด้วย ให้ทำไงได้ก็พี่เลยไปสร้างเรื่องไว้เพียบขนาดนี้ ก็รับสภาพไปนะ หลังจากเงียบหายจากการสตรีมไปหลายเดือน ในที่สุดตำนานก็ได้กลับมาสานต่อเรื่องราวของตัวเองอีกครั้ง เพราะในวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาเฮียจอนนี่ของพวกเราก็ได้กลับมาไลฟ์สตรีมอีกครั้ง ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจในการทำคอนเทนต์ที่ตัวเองถนัดเหมือนเดิม โดยจุดมุ่งหมายในครั้งนี้ของพี่แกก็คือประเทศอิสราเอลนั่นเอง ต้องรู้ก่อนว่าสถานการณ์ของอิสราเอลในตอนนี้ เรียกได้ว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะเปราะบางและตึงเครียดพอสมควร เพราะยังคงมีผู้ประท้วงชาวอิสราเอลที่ออกมาเดินขบวนประท้วงตามถนนสายต่างๆ อิสราเอลตั้งแต่ในวันที่ 6 เมษายน เพื่อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง และเรียกร้องให้มีการทำข้อตกลง เพื่อปล่อยตัวประกันในขณะที่สงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสชาวปาเลสไตน์ครบ 6 เดือนในวันนี้ทำให้ตามท้องถนนทั่วประเทศ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยควบคุมและตรวจตาความเรียบร้อยกันแบบโคตรจะเข้มข้น ฟังดูจากสถานการณ์แล้ว จะเรียกว่าพี่จอของเราเลือกเที่ยวผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยหรือเปล่า รู้ว่าพี่แกตั้งใจเอาไว้อยู่แล้ว ไม่ก็บางทีพี่แกอาจจะไม่ได้สนใจอยู่แล้วแต่แรกก็ได้ แต่สุดท้ายตำนานของพวกเราก็มาเยือนอิสราเอลเป็นที่เรียบร้อย แน่นอนว่าในครั้งนี้พี่แกก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เผลอแป๊บเดียวก็ได้เป็นไวรัลในทันที พี่จอนนี่ของเราได้มาออกไลฟ์ขณะที่กำลังเดินไปตามท้องถนนในประเทศอิสราเอลพร้อมกับการถ่ายบรรยากาศรอบๆตัวเมืองไปด้วย อย่างที่เราได้บอกไปว่ามันมีการเดินประท้วงกันอยู่ ซึ่งพี่จอนนี่เองก็ให้ความสนใจกับกลุ่มผู้ประท้วงเป็นอย่างมาก เขาได้แวะเวียนเข้าไปถ่ายกับกลุ่มผู้ประท้วง และชวนพวกเขาคุยเล่นบ้างตามภาษาของพี่แก โดยก็เดินเข้าไปกลุ่มนี้ทีกลุ่มนั้นทีเราก็จะเห็นเลยว่ากลุ่มคนที่ประท้วงนั้นมีหลากหลายกลุ่มมากทีเดียว โดยพี่แกก็ทำตัวกลมกลืนไปกับกลุ่มผู้ประท้วงได้แบบโคตรจะเนียน แถมยังพยายามก่อกวนที่ตำรวจอยู่เรื่อยๆ ด้วยความสนุกสนานเหมือนจะลืมไปแล้วว่าตัวเองเคยโดนรวบมาแล้ว ซึ่งนั่นแหละครับจะทำให้เกิดเหตุการณ์ต่อไป ไม่รู้ว่าเนียนเกินไปหรือเปล่า เพราะพี่แกเริ่มจะอินกับบทบาทของผู้ประท้วงเหมือนกับคนอื่นๆบ้างแล้ว เฮียจอนนี่เริ่มแสดงความไม่พอใจและเริ่มด่าทอใส่เจ้าที่ตำรวจอยู่เรื่อยๆ แถมยังมีความพยายามจะหาเรื่องกับเจ้าที่ตำรวจหญิง จนคนในทีมเขาตัดสินใจที่จะเดินเข้ามารวบพี่แก แต่เฮียจอนนี่ของเราก็ไวตัวทันและรีบถอยห่างออกมาแบบโคตรไวแต่ก็ยังปากแซบยืนด่าเจ้าหน้าที่ไม่หยุด เหมือนจะลืมไปแล้วว่าตัวเองเพิ่งจะเกือบโดนรวบไปนะเมื่อกี้
What, the cuffs? You would have got paid way more staying true to me. Click up with my ops for money. You're bitches. All of y'all bitches. All y'all bitches want to click up with my ops for money. All y'all bitches. Want to click up with my ops for $4,000? You could have got paid way more than 4,000 with me, nigga. I make 4,000 in a day. Suck my. Hey, don't touch me. Don't touch me, America. Don't touch me.
They will never touch you.
I told him suck my. I told him suck my.
They will not touch you.
They're not gonna touch me.
You're American.
พอเห็นว่าตำรวจไม่ได้สนใจเขาอีกต่อไปเฮียจอนนี่เองก็เดินจะเข้าไปหาเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งแถมยังพูดย้ำประโยคเดิมๆซ้ำๆใส่เจ้าหน้าที่ว่ากูคือนักข่าวนะเว้ยเหมือนกลัวเจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่พี่คิดว่าการที่บอกว่าตัวเองเป็นนักข่าวและจะหาเรื่องใครก็ได้เนี่ยมันถูกแน่หรอวะไอ้หนุ่ม
I ain't scared of police. I've been to jail. Y'all not gonna do nothing. Y'all not gonna do nothing. What's up? I'm a journalist. I am a journalist. I am a journalist. I am a journalist.
และดูเหมือนว่ามันจะยังปั่นไม่พอพี่แกก็เลยสวมวิญญาณสมัยตอนที่ยังเกรียนอยู่ในประเทศญี่ปุ่นหยิบลำโพงขึ้นมาเปิดเพลงแบบฉ่ำๆแถมยังเดินเข้าไปร้องเพลงเราสั่นเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบไม่กลัวอะไรเลยสักนิดและยังมีการพูดแบบมั่นใจอีกว่ากูอยู่บนทางเท้าพวกมันแตะต้องตัวกูไม่ได้หรอกกูเป็นคนอเมริกันพวกมันจับกูไม่ได้แหมพี่แกวอนเกินสงสัยอยากโดนหิ้วไปอีกรอบแหละดูทรงเอาอะไรคิดครับเนี่ยว่าชาวบ้านเขาจับพี่ไปไม่ได้นะคิดผิดคิดใหม่ได้นะนอกจากจะเร้าชาวบ้านไม่หยุดแล้วพี่แกก็ยังหาเรื่องดูถูกใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงคนหนึ่งอีกด้วยปากแซบยืนด่าเขาไม่หยุดยืนด่าอยู่หลายนาทีก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเดินเข้ามารวบพี่แกไปเพราะอาจจะรำคาญไอ้หนุ่มคนนี้แล้วก็ได้ใครจะไปรู้ซึ่งพอพี่แกโดนรวบไปก็เหมือนจะรู้แล้วนะครับว่าเจ้าหน้าที่เขาเอาจริงพี่แกก็เลยพยายามพูดว่าโอเคโอเคเขาจะไปแล้วนะปล่อยเขาไปเถอะแต่น่าเสียดายที่เจ้าหน้าที่คนนี้ไม่ฟังในเมื่อวอนดีนะก็โดนรวบขึ้นรถไปเลยสิไอ้หนุ่ม
I'm in the sidewalk. I'm in the sidewalk. What? What the? Okay, I'll go. What the? Okay, no, relax. Relax. I'm America. America. I'm from America. I'm in the sidewalk. I'm from America. What are you doing? Okay, Karen, but I'm going. I'm going. Stream it, film it. Okay. Oh, shit. What am I going to jail for? America. I'm from America. I'm from America, USA.
หลังจากนั้นไลฟ์ของพี่แกก็วืดไปเกือบครึ่งชั่วโมงหลายคนก็สงสัยว่าสรุปแล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันจบลงยังไงซึ่งพี่แกก็รับการปล่อยตัวออกมาจากรถตำรวจหลังจากนั้นไม่นานพอรอดออกมาได้จากรถตำรวจพี่แกก็ยังหัวเราะกับช่องแชทอย่างมีความสุข ซึ่งพอเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปบนโลกอินเทอร์เน็ตมันก็ได้กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว ชาวเน็ตหลายคนที่ได้เห็นข่าวของพี่แกก็ออกมาถามด้วยความเหนื่อยใจว่า นี่เองยังทำอีกแล้วหรอทำตัวดีๆสักครั้งมันจะได้ไหมเนี่ย ใครก็ได้มาคุมความประพฤติไอ้หนุ่มนี่ที ชาวเน็ตใน Reddit ที่ได้เห็นข่าวก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของพี่แกกันแบบช่ำๆอย่างเช่นพี่คนนี้ก็บอกว่าไอ้หมอนี่มันหน้าด้านและสมองเน่าในหมู่ของสตรีมเมอร์ IRL แล้วล่ะ บางคนก็ถามด้วยความเหนื่อยใจว่าในหัวของมันเวลาจะไลฟ์อะไรสักอย่างเนี่ยมีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยใช่ไหมไม่คิดจะทำตัวดีๆบ้างเลยหรอ บ้างก็ตั้งคำถามว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันไปโผล่ที่อิสราเอลได้ยังไงไม่ใช่มันถูกรวบเข้าซังเตในญี่ปุ่นไปแล้วหรอ ฟังดูก็รู้แล้วครับว่าพี่แกเอือมระอากับการกระทำของตำนานคนนี้มากแค่ไหน แถมพี่แกก็ไม่มีท่าทีว่าจะสำนึกเลยแม้แต่นิดเดียว ก่อนหน้านี้ก็ออกมา live stream โอ้อวดกับช่องแชทว่าพี่แกโกหกผู้พิพากษา และก็อัยการว่าเขาไม่ได้สร้างรายได้จากวิดีโอของเขา และไม่ได้เงินเลยแม้แต่เหรียญเดียว แถมยังพูดออกมาด้วยความภาคภูมิใจมากๆ ที่สามารถหลอกศาลของญี่ปุ่นได้ ซึ่งในภายหลัง stream ดังกล่าวก็ได้ถูกลบออกไปแบบไวจัด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่แกกลัวอะไรกันแน่ นอกจากนั้นพี่จอนนี่ก็ได้มีการออกมา live stream ร่วมกับครีเอเตอร์ชื่อดังคนหนึ่งแห่งแพลตฟอร์ม Kick ที่มีชื่อว่า The Real Moises B ที่ออกมาสัมภาษณ์พี่แกเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เขาเจอในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเฮียจอนนี่ของพวกเราก็ด่าสภาพแวดล้อมในคุกของญี่ปุ่นแบบยับๆแถมพี่แกยังอ้างว่าตัวเองถูกขังตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน และยังบรรยายถึงบรรยากาศการสอบสวนของเขาว่าเหมือนกับในหนังเลย เขาบอกว่าตัวเองถูกสอบปากคำเป็นเวลา 14 วันกันเลยทีเดียว นอกจากนี้พี่แกก็ยังมีการใช้คำพูดที่รุนแรงถึงผู้สอบสวนหลักในคดีของเขาอีกด้วย ไม่รู้ว่าเฮียแกไปเจออะไรมาหลังจากนั้นบ้าง หลังจากเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวเองในญี่ปุ่นให้กับช่องแชทได้ฟัง หลายคนก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าพี่แกต้องเจอกับอะไรมากมายในช่วงที่ผ่านมา ถึงแม้มันจะมาจากการกระทำของพี่แกเองก็ตาม แต่เฮียจอนนี่ก็ยังไม่ยอมแพ้และพูดสาบานกับช่องแชทเอาไว้ แบบโคตรจะฮึกเหิมว่าเขาจะทำการ stream IRL แบบนี้ต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามทำไงได้ก็ใจมันรักในการกวนตีนไปแล้วนะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนที่ติดตามข่าวของตำนานคนนี้มาตั้งแต่ช่วงแรก ก็น่าจะเริ่มรู้ตัวกันว่าพี่แกต้องผ่านสมรภูมิอะไรมาบ้างไม่มากก็น้อย และในหลากหลายประเทศเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการโดนล็อกคอ โดนตำรวจรวบเข้าซังเต โดนไล่ออกจากประเทศ โดนอะไรสารพัดอย่าง แต่พี่แกก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะสำนึกผิด จะปรับปรุงตัว หรือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว ก็ต้องมารอดูกันต่อไปละครับว่าพี่แกจะดีขึ้นกี่โมง และเรื่องอะไรกันที่ทำให้พี่แกสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ หรือถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันควรจะเป็นเหตุการณ์แบบไหนที่ทำให้ตำนานคนนี้ต้องเปลี่ยนตัวเองเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ